สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบผม Shades SPD นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูด่าน Rose Race กันนะครับ ว่าเราจะ ติด top สิบ ได้ไหมนะครับ เพราะว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งหก วินาที หนึ่ง หนึ่งจุดหกหนึ่ง เอ้ยเขาเรียกหนึ่งนาที สิบหก วินาที เออ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาเล่นไง เขาทำยังไงอ่ะให้เป็น ซี ดับเบิลยู เพราะ record ของผมอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า คือ โหดเกิน ทำไงวะ ตัด boost เนี่ย อันนี้ก็คือเขา เขาก็ไม่ได้ใช้ในตัวนะ แต่ว่า หรือว่ามันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า skill ของรถ W C W W Quick Turn C W W W เนี่ยนะ ทำไง ตัด boost diff เนี่ย เราไม่มีอ่ะ เราไม่มีรถคันนี้ เราก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง สุดยอด แป๊บเดียว โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาประยุกต์ใช้แล้วกัน <laughs> มา เราจะใช้คลาส T แต่ว่าก็ยากอยู่นะ เนี่ย ตรงนี้ Heavy Brake ใช่ไหม เราไม่สามารถทำ smooth แบบเขาได้ ปึ๊บ อ๋ออ๋ออ๋อมัวตัวซั่วเหลงมาก อ๋อ ไม่ได้ใช้ อี ซี ยู ปึ๊บ คือพอเขาเหยียบแท่น ความเร็วเขา สามร้อยเจ็ดสิบ เลยนะ Heavy Brake รู้สึกมันจะช้า จะช้ากว่าที่เคยเล่น ปึ๊บ ลองทำกับเขาดู มัน มันด่านง่ายนะ แต่ว่า ยากมากเลย การที่ทำให้มันเวลามันเร็วเนี่ย หนึ่งจุดสองหก ไม่เอา ไม่เอา เอาใหม่ เอาใหม่ มา ตาสุดท้าย ขอให้ได้ สักยี่ยี่สิบเอ็ดก็ดีนะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปปึ๊บ เราไม่สามารถที่จะทำให้ smooth แบบเขาได้ <laughs> ปึ๊บ ตรงเนี้ยเราเราทำไม่ได้แบบเขานะ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะ เอ่อ ลองมาในรถคันนี้ กับฝีมือระดับนี้ <laughs> Advanced Drift ยังยังช้าอยู่เลย ไปปึ๊บ สวย รอบนี้ดีปึ๊บโอ้ย จะเข้าเส้นชัยละยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ได้ยี่สิบสองก็ยังดี โอเค แต่ว่าเราไม่น่าจะติดประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวต้องลองไปฝึกซ้อมกว่านี้ก่อน เอาให้ได้ท็อปสิบแล้วกัน ถึงจะ complete นะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไป ขอบคุณครับ